สวัสดีครับ ผม MadeBy Yo เกม X Story วันนี้เราจะมาหุงข้าวกัน จะเปิดแล้วนะครับ
Made by Yo.
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองหุงข้าวนะครับ โดยใช้หม้อแรงดันไฟฟ้าขนาดเล็ก แต่ถ้าจะหุงแบบธรรมดามันก็จะยังไงอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองใส่Oreo แล้วก็กูริโกะ Pocky ลงไปด้วยนะครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นของหวานหรือของคาว มันจะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่ข้าวกันก่อนนะครับ เราเทข้าวใส่ลงไปในหม้อเลย เขย่านิดนึง Oreo ใส่ลงไปนะครับ แต่งให้สวยงาม เอา Oreo เป็นตาสองข้าง แล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหน้าเหมือนเป็นหน้าเป็นรูปแมว อันนี้รู้สึกจะแถมมาม่ามา อยู่ในซองมาม่านะ เห็นน่ารักดีก็เลยเอามาใส่ วางข้างบนแล้วกันครับ โอเค จัดให้สวยงาม แล้วเราก็จะใส่อโลเนียวางลงไปข้างบนตานะครับ ให้มันเป็นเหมือนคิ้ว อโลเนียสองเม็ด วางยากนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปก็กุริโกะ Pocky เราก็จะมาทำเป็นปาก ใส่ให้เป็นปากนะ หยิบค่อนข้างยากนิดนึง ขอเวลาจัดเรียงสักครู่นะครับ โอเค น่าจะได้เป็นรูปหน้าคนคร่าวๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปใส่น้ำ แล้วก็จะไปหุงกัน แล้วเราก็จะมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จะกินได้ไหม ต้องไปรอดูกัน โอเคครับ เราก็ใส่น้ำลงไป ไม่เยอะนะครับ นิดนึง Pocky เราเละหมดเลย เดี๋ยวจัดแต่งแป๊บนึงนะครับ โอเค ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ จะไปหุงกันเลยครับทีนี้ ใช้เวลา เจ็ด นาที โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เจ็ดนาทีผ่านไป เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ตื่นเต้น หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้แต่กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นช็อกโกแลตนี่ลอยเตะจมูกมาเลยครับ อืมอืมกลิ่นหอม กลิ่นหอม น่าจะอร่อย คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จะเปิดแล้วนะครับ อุ๊ย
Oh no.
อ๋อ ทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้ โห ช็อกโกแลตละลายหมดเลยนะครับ Oreo สองอัน หน้าตา หน้าตาดูไม่ได้เลย แต่ว่ากลิ่นนี่หอมมากเลยครับ กลิ่นช็อกโกแลตนี่หอมติดจมูกเลย รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อืม เหมือนเอาช็อกโกแลตมา มา มาเคลือบข้างบนข้าวอะครับ Pocky นี่ก็ละลาย ละลายไปหมดเลยนะครับ เหลือแต่ก้านมัน อาโลเนียสองเม็ดยังอยู่ หน้าแมวยังอยู่ดี กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวลองมาคลุกให้เข้ากันดูครับ กลิ่นหอมมากเลย น่าจะเป็นข้าวคลุกช็อกโกแลตประมาณนี้ครับ ในความคิดผมน่าจะเป็นรสชาติประมาณนี้ อืม กลิ่นหอม กลิ่นหอม หน้าตาจะไม่ค่อยดูน่ากินแต่ว่า ไม่รู้ได้กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ จะเป็นข้าวหวานนะ น่าจะเป็นข้าวหวาน ข้าวเคลือบช็อกโกแลตนะครับ เรามาลองชิมกันดู คำแรกเลยจะเป็นยังไง มา ให้ดูชัดๆก่อนนะครับ ว้า ช็อกโกแลตนี่เหนียวติดข้าวเลยครับ อืม อร่อยอยู่นะ อืม อร่อย อร่อย เป็น เป็นข้าวแบบ หวานหวานนะครับ หวานช็อกโกแลต หอมด้วย อืม กลายเป็นของหวานนะ ผมว่า ไม่ใช่ของคาวแล้ว แต่ว่าอร่อย อืม กินได้ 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 อร่อยอยู่นะครับ กินได้ ถือว่า ถือว่าเป็นของหวานแล้วกัน โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ